ก็จะเป็นการ เทสระบบน้ำนะครับผมหลังจากที่มาไล่ ติดตั้งระบบน้ำกันนะครับเกือบหนึ่งสัปดาห์ด้วยกันครับเจ็ดวัน นะครับผม ก็ในชุดของกล่อง control นะครับ ชุดบนจะเป็นชุดนะครับ ปั๊มน้ำไดโวครับ สูบจากบ่อไปลงแท้งน้ำครับผมส่วนข้างล่างจะเป็นชุด control นะฮะ submerse บ่อบาดาลนะครับผม มาดูจากบ่อบาดาลมาลงบ่อครับผม โอเคเดี๋ยวเราออกไปดูนะครับ ผลของการทำงานหนักครับผม จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นบ่อ บ่อที่หนึ่งนะครับเราจะเอาไว้ใช้ภายในบ้านครับผม แล้วก็ บ่อที่สองจะอยู่บริเวณ ริมคันนานะครับ นะครับบ่อบาดาลบ่อที่สองครับ ก็จะเป็นบ่อที่เรานั้นจะ ดูดลงไปเติมในนะครับในบ่อบ่อน้ำนะครับ บ่อก่อนที่ เอามาแก้ไขกันนี่ใช้งานได้แล้วครับ อันนี้คือบ่อที่สองนะครับผมก็จะต่อท่อครับไล่ยาวไปเลยครับไล่ยาวไปเลย เพื่อจะปั๊มน้ำจากน้ำบาดาลนะฮะ ให้ submerse ดูดลงไป เติมในบ่อน้ำครับ โอเคนี่ฮะแล้วก็ ลากท่อข้ามมาถนนมาครับประจำนะตรงนี้ เป็น submerse นะ ตรงนี้คือบ่อบาดาลครับ ก็ให้ submerse ปั๊มน้ำขึ้นมาครับ ลงตามท่อนี้เลยนะครับ ท่อนี้เลยเราต่อไว้นะครับ ท่อนี้เป็นบ่อบาดาลบ่อบาดาลนะครับ ส่วนท่อนี้ เป็น ท่อที่ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำ จากบ่อนะครับ ไปไว้ที่แทงตรงนู้นนะฮะ นี่ครับ เราใช้ไดโว่นะครับผมขนาดท่อสองนิ้วนะครับผม ดูดน้ำขึ้นมาจากบ่อพักนะฮะ ไดโว่ก็จะอยู่ที่ ถังน้ำมันสองร้อยลิตรนะให้ ลอยตัวอยู่ในน้ำครับไม่จมน้ำไปติดพื้นนะครับ ก็จะเกิดน้ำเต็มนะครับไดโว่มันก็จะลอยขึ้นมาน้ำลดไดโว่ก็จะลอยลงไปตามระดับน้ำครับ ก็จะใส่เข้ามาเนี้ย ในท่อนี่ฮะปั๊ม ปั๊ม โอเคดูตามแนวท่อกันเลยครับ ดูดน้ำขึ้นมาจากบ่อนะครับผมวิ่งไปตามท่อเมนสองนิ้วนะครับ เป้าหมายนะครับปลายทางจะอยู่ที่ แทงน้ำกลางนานะครับ แทงน้ำกลางนา ดูดน้ำขึ้นมานะครับนี่ฮะ ปลายทางคือ ถังพักน้ำกลาง กลางแปลงนาของเรานะครับแปลงสวนของเรานะครับเมื่อก่อนเป็นนา แต่ตอนนี้เรามาปรับสภาพทำเป็นสวนนะฮะ ปลูกต้นไม้ครับผมปั๊มน้ำมาไปถึง บริเวณแท้งน้ำพักน้ำนะครับ เพื่อจะเป็น ชุดจ่ายน้ำให้กับสวนของเรานะครับ อันนี้คือท่อท่อเมน ท่อเมนนี่ปั๊มน้ำนะครับดูดน้ำมาท่อนี้ แล้วก็ขึ้นไปครับเติมน้ำ ในแท้งน้ำ ช่วง ว้าบ ครับผม เติมน้ำใส่แท้งน้ำฮะ ซึ่งตรงนี้แท้งมีสองลูก เราเชื่อมต่อกันฮะนี่ ต่อท่อเชื่อมกันนะฮะ เติมระดับน้ำ ซึ่งในแท้งตรงนี้ คือมีปึ๊บโอเค แท้งลูกที่สองนั้นเรา ทำการ ติดลูกลอย นะครับเพื่อ ที่จะช่วยนะครับตัดปั๊มนะฮะ ในกรณีที่น้ำเต็มแท้งครับผมแล้วก็ต่อปั๊มน้ำในกรณี ที่น้ำลด ต่ำลงครับผม โอเค อันนี้คือระบบเติมน้ำในแท้งก่อนนะ แล้วก็ จะมาดู ระบบ การจ่ายน้ำ ไปยังต้นไม้ที่เราปลูกครับอันนี้คือ เมนจ่ายน้ำนะฮะ จ่ายน้ำซึ่งจะมีสองเมนนะครับจำมารวมกันนะฮะ แท้งกลมนี่แท้งกลม แล้วก็ จะจำมารวมกับแท้ง ไอ บี ซี พันลิตรครับผม แล้วก็จ่ายน้ำ ผ่านวาล์วตัวนี้นะครับ ลากยาวไปเลยนะครับลากยาวไปเลยซึ่งระวัง ระวังเมนนะฮะผ่ากลาง ผ่ากลางแปลง แล้วก็ วางเมน ทางขวา ซ้ายนะครับ ยิงน้ำ เมน มาใส่ นะครับท่อ พี อี ซึ่ง เราได้ เจาะวาล์วนะครับ เจาะวาล์ว เจาะวาล์วนะครับ ท่อ พี อี นะครับ ลากสาย พี อี ไปตามจุดต้นไม้นะครับ โดยการ ใช้เป็น ชุดน้ำหยดครับผม ชุดน้ำหยด เติมให้กับต้นไม้ครับผมนี่ฮะดิน ชุ่มชื้นครับ ชุ่มชื้น แล้วก็ ไล่เช็คทุกวันว่านะครับ หัวน้ำหยดเรา มีการเติมน้ำให้กับต้นไม้ดีหรือไม่นะฮะหัวน้ำหยดนะครับผม เติมต้นไม้ครับ เอามาดูอีกมุมนึงฮะ อีกมุมนึง ดูว่า หัวน้ำหยดนั้น ใช้งานได้ดีไหมนะครับ น้ำ ไหลออกไปยังต้นไม้เราดีหรือเปล่านะครับโหตรงนี้อยู่ใกล้แทงน้ำนะ ออกแรงเลยครับเนี่ย น้ำ ออกมาเพียบเลยออกมาแรงเลย นะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับตรงขอบบ่อนะครับเรามีการปลูก ต้นปาล์มฮะต้นปาล์มนะครับ ต้นปาล์ม เนี่ยน้ำ สะสมนะครับชุ่มชื้นต้นไม้นะครับ มีโอกาสรอดสูงครับนี้ เนี่ยนี่คือต้นปาล์ม ขอบบ่อน้ำนะฮะ แหล่งน้ำที่เอาไปใช้ในสวนนะครับผม แล้วก็ มีการปลูกต้นไม้นะครับ ต้นของกระจงไว้สี่มุมนะฮะ โตขึ้นมาจะได้มีร่มเงาครับผมเนี่ยน้ำ น้ำ กระจายเข้ามาที่ต้นไม้ครับ ต้นมะพร้าวครับรอบบ่อเลยครับ มะพร้าวรอบบ่อ นี่ครับ ต้นมะพร้าวนะฮะเป็นต้นมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมนะครับผม โอเคอันนี้น้ำจ่ายนะครับ จ่ายมาค่อนข้างจะดีเลยนะครับ โอเค เราจะมี ในส่วนของแปลงนี้ครับ ก็มีลงเป็น ไม้ป่าครับผมไม้พยุงนะครับ ไม้พยุงนะครับ ไม้พยุงซึ่งก่อนหน้านี้ระบบน้ำยังไม่ work ครับตอนนี้ เรามาปรับปรุงแก้ไขแล้วครับนี่ฮะต้นพยุง ตอนนี้ได้ ได้น้ำแล้วครับ ก็ ดูกันนะครับว่า มีโอกาสรอดสูงครับเพราะว่า เรา ทำระบบน้ำแจกจ่ายนะครับทั่วถึงกันทุกต้นครับผมนี่ฮะ ต้นพยุงนะครับ เนี่ยระบบน้ำเนี่ย เนี่ยหยดน้ำเนี่ยนี่ เติมน้ำไปตลอดดินมีความชุ่มชื้นครับ มีโอกาสรอดสูงครับผม ก็มีต้นหมากครับผม ช่วงก่อนอันนี้ระบบน้ำยังไม่ work ครับแต่ตอนนี้จ่ายน้ำแล้วครับ ก็มีโอกาสที่จะรอดสูงเหมือนกัน บริเวณนี้เราก็มีการ ลงกล้วยครับกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมไว้นะครับ ก็พอได้น้ำไปนะครับ กล้วยก็เริ่มแตกหน่อครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นการทดลองนะครับ ถ้าน้ำนะครับ เต็มถังระดับไหน จะมีการ ตัดปั๊มน้ำครับให้หยุดก่อนครับ ให้หยุดก่อน กันน้ำล้นแท้งน้ำครับ เราใช้เป็นระบบออโต้ครับ อัตโนมัติครับผม เพราะว่า เราอยู่ไกลจาก แปลงสวน ผืนนี้ครับ จึงต้อง ทำระบบน้ำเป็นระบบออโต้ครับ วันนี้ก็เป็นการใช้ระบบแบบเต็มรูปแบบครั้งแรกครับ ระบบออโต้คือ เราใช้ไฟฟ้านะครับ ใช้ไฟฟ้า control นะครับ control นะครับตั้งเวลาปิดเปิดน้ำอัตโนมัติฮะไปตามจุดต้นไม้ต่างๆครับผม นี่ครับต้นปาล์มฮะบริเวณใกล้แท้งก็ได้รับน้ำฮะ ชุ่มชื้นกันเลยทีเดียวนะครับ ต้นมะพร้าวบริเวณริมคันนานะครับ ที่ติดกับอีก นาอีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่ก็ได้ น้ำ จ่ายมาครับหยดมาเติมคือต้นมะพร้าวนะครับ นี่ฮะ ทั่วถึงครับน้ำ ไหลดีครับ ทำให้เรานี้หมดกังวลได้นะครับว่าต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับในกรณีที่เรา กลับไปทำงานนะครับ กลับไปทำงานนะฮะ ระบบน้ำจัดการเองอัตโนมัตินะครับมีการจ่ายน้ำ ไปถึง ต้นไม้ทุกต้นที่เราปลูกไว้นะครับ เราก็มาลองดูนะครับว่า น้ำ เต็มแท้งนะฮะขนาดไหน ที่ ระบบชุด control นะครับไฟฟ้า ที่เราจ่ายน้ำมาเนี่ยครับ จะหยุดทำงานนะครับ ช่วงน้ำเต็ม ขนาดไหนนะครับ ก็ ลองดูการ test นะครับ ระบบน้ำภายใน สวนนะครับผม สองแท้งรวมกันก็ ก็น่าจะจุน้ำประมาณ สองพัน ลิตรนะ สองพัน ลิตร ก็เพิ่งเริ่มต้นในการ ลงต้นไม้ครับลงต้นไม้ นี่ครับต้นขนุนครับผม ที่ลงไว้นะครับ ที่ลงไว้ก็ หัวน้ำหยดก็จ่ายน้ำมาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ได้ หมดห่วงไปนะครับ หมดห่วง ระบบน้ำนะครับก็จ่าย จ่ายมาที่นะครับ ต้นมะม่วงที่เราปลูกไว้ครับนี่ครับหยดน้ำหยดนะครับผม ก็ตอนนี้ ลงต้นไม้นะครับคิดเป็นปริมาณของพื้นที่ทั้งหมด ก็ประมาณห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้ครับ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้ยัง เรายังไม่ได้ลงต้นไม้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มา ปรับปรุงระบบน้ำนะครับ ให้ใช้งานได้ก่อนนะครับ ที่แทงน้ำครับผม ว่าระบบไฟฟ้านะครับ control นะครับ control จะทำงานนะครับ ตัด น้ำนะครับ ปริมาณเต็มแท้งเท่าไหร่ครับ ถึงจะตัดครับผม ถ้าระบบตัดต่ออัตโนมัติแล้วนะครับเราก็หมดห่วงได้ครับ กลับไปทำงานของเรานะครับ ให้ ชุด control ระบบน้ำที่เราต่อไว้ครับดูแลต่อครับ นี่ครับก็ ตอนนี้น้ำเติมเข้ามาประมาณ ครึ่งแท้งได้แล้วครับ ครึ่งแท้งได้นะครับ โอเคตัดแล้วครับ ตัดแล้วเดี๋ยวเราตั้งทุ่นใหม่ ตัดแล้วครับ ตั้งทุ่นใหม่เพื่อให้เติมน้ำเข้าไปอีกนิดนึง ให้ได้ประมาณปริมๆหน่อยค่อยตัด โอเค โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ เป็นการ test ระบบน้ำนะเต็มรูปแบบครับระบบ auto ครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ โอกาสหน้านะครับก็ต่อไปนะครับที่เราจะเอาต้นไม้มาลงเพิ่มครับผมเดี๋ยวก็จะมารีวิวนะครับการทำสวนนะครับ สวน ในแปลงนาผืนนี้ครับ เรานั้น จะประสบความสำเร็จได้หรือเปล่าครับ เราจะทำให้บริเวณพื้นที่แห่งนี้เขียวชอุ่มไปด้วยพันไม้นะครับ หลักๆหลายพันนะครับผม หลายพัน เอาไว้นะครับ เจอกันนะครับ ในครั้งต่อไปที่เราเอาต้นไม้มาเพิ่มนะครับผม โอเคครับ นี่คือวิวรอบครับ บริเวณสวนแห่งนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ครับโอเคสวัสดีครับผม